ฤกษ์งามยามดีของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะพี่น้องมื้อนี้เพิ่นให้พี่หนุ่มไปปักป้ายไปปักไวนิลเพื่อเป็นการโฆษณาประชาสัมพันธ์ให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้รับทราบว่า วันที่ยี่สิบเก้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้สิมีการเปิดโตรถแห่นะคะหรือ รถที่เพิ่นซื้อมาเฮ็ดเป็นธุรกิจอีกธุรกิจหนึ่งของโตเกียวมิวสิคค่ะพี่น้องณบ้านโคกนางามปลาเซียมนะคะตำบลสำราญอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะคะพี่น้อง ในช่วงเวลา สิบหกจุดศูนย์ นถึง สิบเก้าจุดศูนย์ นค่ะพี่น้องตามวันเวลาดังกล่าว พิกัดก็คืออยู่ถนนมิตรภาพทางไป ขอนแก่นไปน้ำพองค่ะพี่น้องอยู่ช่วงบ้าน โคกนางามตำอ่าโคกนางามปลาเซียมตำบลสำราญเมืองขอนแก่นค่ะพี่น้องผู้ใดอยู่ไกลนะคะหรือผู้ใดอยู่แถวขอนแก่นก็สามารถไปร่วมสนุกม่วนจอยในขบวนรถแห่เป็นการเปิดโตปฐมฤกษ์ครั้งปฐมฤกษ์ครั้งแรกของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะพี่น้อง สีเขียวเหนียวซับสวยงามมากคาดว่าเมื่อนั้นจะได้รับความ สนุกสนานเฮฮาม่วนจอยสุขโขสโมสรไม่ใช่น้อยค่ะพี่น้อง ใบเฟิร์นชาแนลก็สิไปอยู่ด้วยค่ะพี่น้องนี่แดดลมลมตก สิบหกถึงสิบเก้านาฬิกา บ้านโคกนางามปลาเซียมสำราญเมืองขอนแก่นได้อพี่น้องเด้ออย่าลืมวันเวลา สิบหกนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกานะคะถนนมิตรภาพทางไป อำเภอน้ำพองค่ะพี่น้องหาง่ายง่ายค่ะพี่น้องอย่าลืมอย่าพลาดเด้อพี่น้องเด้อไปให้กำลังแรงใจกันค่ะสำหรับมื้อนี้ก็ตามพี่หนุ่มไปเบิ่งค่ะว่าพิกัดที่เพิ่น ปักหมุดหรือว่า ปักไว้นิ้วปักไปนั่นอยู่ตรงไหนไปชมกันค่ะ
ครับ อย่าลืมวันที่ยี่สิบเก้านะนะครับบ้านอ่า <laughs> บ้านโคกนางงามบ้านโคกนางงามปลาเซียมเรามีนัดกันเปิดตัวรถแห่โตเกียวมิวสิกพี่น้องครับเห็นบ่นี่นะครับเปิดตัวรถแห่ นะครับโตเกียวมิวสิกส้มฟรีเด้อพี่น้องส้มฟรีว่าย้ำว่าชมฟรีนะครับใครที่อยู่ใกล้นะครับหรือว่าอยู่เขตขอนแก่นเด้อพี่น้องเรียนเชิญเรียนเชิญนะครับพี่น้องมาเบิงมาม่วนนำกันมารับชมมากระทบไหล่ศิลปินแบบใกล้ชิดสนิทเหมือนแฟนนี่คือป้ายพึ่งมาลงนะครับเดี๋ยวเขาสิไปติดป้ายพูดในหมู่บ้านอีกอันนึงแต่ว่านี่อันแรกที่เขาติดก็คือจุดนี้นะครับวันนี้เป็นงานด่วนด่วนอีหลีพี่น้องเพื่อนสร้างไอ้ข่อยติดเดี๋ยวนี้ข่อยกะติดเดี๋ยวนี้ไปไปไปตามรับชมอันที่สองว่าสิติดอยู่ใส่ต่อไปพี่น้อง ครับฮอดแล้วฮอดจุดที่สองอันนี้คือทางของหมู่บ้านพี่น้องมา นี่ละ บ้านโคกหมู่เก้าหมู่สิบสองตำบลสำราญอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนี่คือจุดที่สองครับพี่น้องครับ
เอาตรงนี้เลยครับเนี่ย
นี่ครับ
งาน มาแต่เสานี่เลย
นี่คือจุดที่สองครับพี่น้องนี่คือจุดที่สองนะครับเป็น จุดเด่นนะครับ ก็คือเขาใส่หมอง ทางเขาหมู่บ้านได้แบบมาตรฐานแห่งนะนี่แหละครับวันที่เก้านะครับยี่สิบเก้าเฮาสิเรียนอยู่หมู่บ้านนี่แหละพี่น้องพี่น้องจำมือที่เฮา มาแห่บุญบั้งไฟได้บ่นั่นแหละครับมองเดียวกันนี่แหละครับมองแห่บุญบั้งไฟนะครับนี่คือจุด ป้ายจุดที่สองอย่าลืมนะครับ คุณพี่น้องกายเขากายออกพี่น้องอย่าลืมเซลฟี่ล่ะค่ะลงโซเชียลวันที่ยี่สิบเก้าเรามีนัดกันนะครับเอาจุดที่เรียบร้อยไปไปจุดที่สามพี่น้องไป พี่น้องครับนี่คือจุดที่สาม เอาความมวลมาฝากนี่โซนเรื่องเรื่องนะ <laughs> เออ
เข้าได้บ่ล่ะ
เออ
ขออนุญาตจักสองมือได้เด้อครับเด้อ
เดี๋ยวเสียงเสียงออกมาทางนี่ลูกพี่
มันติดหลอดไฟครับ มันติดหลอดไฟ
เดี๋ยวเดียวมองมุมมุมนี่พอ โอ้อ่าอ่าโอเคนี่ได้อยู่ ได้บ่ครับแม่ เออเพื่อสองหมื่นเนาะ มาเขาแห่ยี่สิบเก้านี่ละ
เออเนี่ยเนี่ยชื่อนี้
โอเคอย่างเงี้ยได้อยู่ โอเคได้ได้ได้ นะครับนี่ อันนี้นะครับวันที่ยี่สิบเก้ากันอันนี้คือจุดที่สามนะอันนี้เขาอยู่แยกบ้านโคกนะครับอันนี้แยกบ้านโคก นะ เข้ากับ พอดีรถชี้มาปุ๊บก็สิเห็นพอดีนะครับองศาพอดีที่แรกว่าสิติดมุมนั่นเนี่ยมัน รถชี้มากกับสิพอเห็นก็เลยเอามุมนี้ ชี้มาก็จะเห็นนะครับ อย่าลืมนะครับพี่น้องเด้อเป้าแล้วเป้าอีกวันที่ยี่สิบเก้านะ นี่แหละบ้านโคกนางามนี่แหละนะ อ่าคือจุดที่สามเดี๋ยวเข้าไปจุดที่สี่ต่อพี่น้องไป พี่น้องครับนี่คือจุดที่สี่ นะครับ อันนี้จุดที่สี่นะครับเขาเอิ่นบอก เขาเอิ่นว่า หนองสะพังเพิ่นว่า ตรงนี้เพิ่นเอิ่นว่าหนองสะพังหันหน้าใส่แยกครับพี่เด้อครับ อ่านี่เขาเอิ่นว่าหนองสะพังพี่น้องครับนี่คือจุดที่เราจะจอดแห่แล้วมาเล่นอยู่คืออยู่จุดนี้ มึงหันนี่บุญบ้องไฟนะครับล่าสุดเฮาก็เล่นอยู่ตรงนี้เวทีเฮาพี่น้องจำได้บ่ ที่โตเกียวมิวสิกปะทะกับอ่าซูซแนนพี่อันหมออันนะครับนี่ คือจุดนี้เขาเอิ้นหนองสะพังเนาะ เฮาก็สิแออ้อมหมู่บ้านอ้อมหมู่บ้านล่ะสิมาจบอยู่นี่นะครับวัดนะครับนี่คือจุดสุดท้าย นะครับที่เราจะมาจอดเดินนางเดือกันอยู่ตรงนี้นะครับควบควบควบไงพี่น้องครับ เดินนี่บ่ต้องเว้าถึงเลยเดินไงแห้ง มองนะครับมองแห่ มองฟ้อนมองแลน แลนหยังกับบุ <laughs> ใหญ่กว้างสบายมากนะครับ พบกันแน่นอนนะครับ กับเราชาวทีมงานโตเกียวมิวสิกรถแห่โตเกียวมิวสิกนำโดยผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ วันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ เวลาเริ่มไปตั้งแต่ประมาณบ่ายสองโมงยันไปถึงหกโมงแลง หรืออาจจะเลยหกโมงแลงก็เป็นไปได้ ทีเนี้ยเฮามีนัดกันพี่น้องอย่าลืมมาให้กำลังแรงใจโตเกียวมิวสิกนะครับ ในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สิบหกนาฬิกาถึง สิบเก้า นาฬิกาแต่นั่นคือเวลาของข่าวเอาจริงๆมันมีก่อนหนานั่นแหละครับ อืม เขาพอกันเด้อพี่น้องเด้อเอาละคลิปนี้ส่งข่าวส่งข่าวพี่น้องพากันแชร์กันไอไปนะครับ ให้ได้แบบทุกคนได้เห็นงานนี้ย้ำนะครับ ว่าชมฟรีตลอดงาน ชมฟรีตลอดงานรถแห่โตเกียวมิวสิกมือนั่นแหละพี่น้องสิได้เห็นว่าเจ้าภาพอยากจ้างหรือบ่อยากจ้างก็สิได้เห็นกันมือนี้นะครับ เบอร์โทรติดต่อเอาบ่ได้ใส่ลืมขอโทษหลายๆเดี๋ยวค่อยว่ากัน หรือโทรก็ได้ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า เจ็ด หก เก้า นะครับ นะเบอร์รับงานจริงๆแล้วในของโตเกียวมิวสิกพี่น้องอยู่หน้าเพจ โอ้ยหลายแห้งนะ มีอยู่สามเบอร์นะครับสามเบอร์หลักๆนะพี่น้องเด้อมีเบอร์น้องโกกิเบอร์น้องโบ๊ทเบอร์ผมเองนะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด สาม หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สาม เก้า สาม ศูนย์ หก หนึ่ง สอง ศูนย์ ห้า สอง สาม เก้า เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า เจ็ด หก เก้า มีอยู่สามเบอร์หลักนะครับ สนใจนะครับทักมานะหน้าเพจโตเกียวมิวสิกนะครับ เดี๋ยวพอกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้อย่าลืมวันที่ยี่สิบเก้าเรามีนัดกันสวัสดีครับไปแล้วครับ